คนกระจายแล้วล่ะ
อ่า
<laughs> หลายวันแล้ว
เนี่ยเขย่าก็ยังติดเลยอ่ะ
เนาะ
เอาช้อนส้อมแปะอีกอันเดียว ข้างหน้าพี่แก้วอ่ะ
แปะ
ช้อนส้อมแปะคู่กันสิ
แปะตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละ แปะดูสิติดไหม
เออทำไมมันติดได้
เธอคนนี้ครับ
ถึงจะเป็น
บ่แม่นมีพลังวิเศษแต่อย่างใดครับ
ฉันเป็นหมุนก็ไม่ติดนี่พี่แก้วเขย่าแล้วนะแล้วช้อนมันก็หนักนะพี่แก้ว
บ่แม่นยอดมนุษย์ Iron Girl บ่แม่นเด้อครับเด้อ <laughs> เพิ่นไปสักยามา
เออ
<laughs> ไปสักยามาครับพี่น้องครับ
เออพี่แก้วเชื่อยังอ่ะ คิดว่าเรา
นี่เลย ชัดๆอันนี้คือด้านที่ฉีดวัคซีน นะช้อนใหญ่พอสมควรนะ สรุปติดนะคะติดนะ บอกเลยว่าติด นะ ลองไปทดลองดูนะใครที่ฉีดแล้วคุณฉีดแล้วลองทดสอบดูติดจ้าเขาบอกว่าติดคือมันเหมือนมีแม่เหล็กดูดจริงๆ เนี่ยค่ะมันเหมือนมีแม่เหล็กดูดจริงๆจะจะลองอีกข้างหนึ่งนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้ติดอะไรไว้เลยไม่ได้ หลอกลวงนะอันนี้ของจริงจริงๆลองดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ฉีด ลองดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ฉีดว่าจะติดไหม นะอันนี้คืออันเดียวกันช้อนอันเดียวกันนะ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอันนะคะไม่ได้เปลี่ยนอัน ช้อนอันเดียวกันลองดูซิติดไหม ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ นะ ไม่ติดนะ ถ้าด้านที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยเราต้องด้านที่ฉีดนะถึงจะติดนะ ไม่ติดอ่าไม่ติดนะ ไม่ติดนะ เห็นไหมไม่ติด นะ ช้อนอันเดียวกันนะ ด้านเนี้ยให้ดูเลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นไม่ติดนะ ก็ตกนะเอามาอีกมาอันเดียวกันช้อนอันเดียวกันนะ ดูฝั่งที่ฉีดนะ ดูฝั่งที่ฉีดนะอันนี้เห็นแบบจะๆนะ ติด นะ ติดเลย
ภาพการทดลองครับการซักยาหลังจากการซักยามาแล้วข้างที่ซักนั้นติดครับผมครับเออบ่มีการตัดต่อหยังทั้งสิ้นแต่ว่าผมนี่แหละครับตัดออกเป็นบางหม่องนะหม่องเพิ่นเบ้าซื้ออันนั้นอันนี้ <laughs> นะครับมันเป็นแบบนั้นโอ้ยคักหลายพี่น้องถ้าผู้ใดไปซักมาแล้วเด้อผู้ใดไปซักมาแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าหลายคนเด้อครับเพิ่นพากันไปซักยามาแล้วมันก็ติดแบบนี้พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าของพี่น้องบ่ติดลองพิจารณาเบิ่งครับอาจสิเป็นยาทิพย์ครับจังใดก็ขอให้พี่น้องสนุกสนานกับการเอาซ้อนมาตีเหรียญจังซี่เด้อไปแล้วครับผมบืนไตนิ้วรายงาน